สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร วันนี้ย่าพรจะทำผัดคะน้าน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นสไลด์ค่ะย่าพรก็เปิดเตานะคะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ วันนี้ย่าพรทำ น้ำมันหอยของย่าพรนะคะ น้ำปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ มีน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกแดงจินดา4เม็ดค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำ3ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปคนค่ะ นี่ย่าพรก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวก่อน ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวนะคะ เดี๋ยวเราก็เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ ย่าพรก็จะใส่3ชั้นสไลด์หน่อยๆค่ะ ไม่ใส่เยอะหรอกใส่นิดเดียว ย่าพรก็ใส่3ชั้นสไลด์ลงไปค่ะ เอาไปผัดนะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดให้มันสุกนะคะ ผัดให้สุกๆค่ะ เดี๋ยวเปิดเตาหน่อย อุ้ย ย่าพรก็ใส่คะน้าเลยค่ะ คะน้านี่ก็เป็น ส่วนของ ต้นคะน้านะคะ กับก้านคะน้าค่ะ เอาลงไปผัดก่อนค่ะ แล้วย่าพรก็จะใส่น้ำปรุงลงไปนะคะ น้ำปรุงย่าพรก็มีเต้าเจี้ยว น้ำมันหอย น้ำตาล เท่านี้แหละค่ะ 3 อย่าง แล้วก็มีน้ำเปล่า เดี๋ยวเจ้าพรลองชิมก่อนนะคะ แต่อร่อยละย่าพรชิมทีแล้ว อร่อยค่ะ เอาต้นคะน้ากับก้านคะน้าลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะมันเป็นส่วนที่แข็ง แล้วย่าพรก็เอาใบใส่ค่ะ ใส่ลงไปที่หลังนะคะใบ ใส่ใบที่หลังค่ะ ผัดให้สุกๆ เดี๋ยวพรก็ปิดเตาค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คะน้าผัดของย่าพรนะคะ ผัดกับสามชั้นสไลด์ค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย แล้วก็มีพริกแดงจินดาทุบ4 เม็ดแค่นี้แล้วค่ะ อร่อยค่ะ ไว้กินกับข้าวต้ม ข้าวสวย ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ